จากการที่ BITCOIN ดำดิ่งสู่โซน 29,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรง ทิศทางมุมมองของ BITCOIN ในภาพระยะสั้นของผมเนี่ยมองยังไง เพราะเหตุผลอะไร และการที่เราจะเทรดเนี่ยควรที่จะรอจุดไหน ไปติดตามรับฟังข้อมูลที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้ ห้ามพลาดครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 25 เดือน 7 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะแน่นอนครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ผมขอเพียงแค่คนละไลค์จริงๆครับ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตกันด้วยเนาะยังไงฝากเพื่อนๆแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปนะครับ ส่วนเพื่อนๆใครมีความคิดเห็นยังไงว่า BITCOIN จะลงไปเลยหรือขึ้นไปก่อนอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เอาล่ะเรามาดูทิศทางของ BITCOIN ในวันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งผมได้เอาให้ดูไปแล้วในคลิปเมื่อวานนะว่าใช้เวลาประมาณ 7-9 วันนะครับในการร่วงก็ร่วงลงมาแล้ว และในอดีตเนี่ยเป็นการร่วงลงมาถึง Fibo ประมาณไม่ต่ำกว่า 38.2 ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 38.2% เป๊ะๆเนี่ยเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งสำคัญในรอบนี้เนี่ยลงมา test Fibo ที่ 38.2 หลังจากนั้นมีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาใกล้เคียงกับช่วง high เดิมนะครับ โอเค อันนี้เป็นโอกาสถ้าเหมือนกับทิศทางตรงนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอเรามาดูในฝั่งของสัญญาณโมเมนตัมณจุดที่ราคา BITCOIN ในอดีต เริ่มที่จะมีการ rebound กลับตัวได้ จะสังเกตได้ว่า MACD ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเขาจะอ่อนตัวนะครับเป็นสีแดงอ่อน แต่เพื่อนๆสังเกตว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยเรายังคงเป็นสีแดงเข้มอยู่ ฉะนั้นแล้วตรงนี้คือโอกาสที่ BITCOIN จะ rebound หรือยัง ถ้าเราดูตามโมเมนตัมของ MACD แล้วก็ผมก็ต้องตอบว่ายัง อันนี้ใน Time Frame Daily นะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะต้องรอให้ MACD ใน Time Frame Daily เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็คือเหมือนอย่างช่วงตรงนี้นั่นเอง แต่ช่วงนี้นะครับมีสัญญาณในการกลับตัวจาก Bullish Divergence เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็น RSI ยก low ตรงนี้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยมีการทำ lower low เกิดขึ้นใน Time Frame Daily พร้อมทั้งกับ MACD ที่อ่อนตัวลง ฉะนั้นแล้วตรงนี้การที่ลงมา test Fibo ที่ 38.2 ก็ต้องตอบว่ายังไม่ได้น่าสนใจที่จะเข้า short นั่นเอง แล้วจุดไหนล่ะที่เราจะโฟกัสกันครับแอด ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองเป็นโซน Fibo ที่ถัดไปไปเลยนะครับ ก็จะตรงกับ trend line แนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ด้วย จะอยู่ช่วงราวๆประมาณ 28,500 28,300 บริเวณโซนนี้ครับ ก็เป็น Fibo ที่ประมาณ 0.5 ฟิโบนัชชีนั่นเอง พร้อมทั้งกับเป็นโซนที่มีนัยสำคัญที่ช่วงราคา BITCOIN มักจะมา test อยู่เสมอๆครับ ส่วนผมเองตอนนี้เนาะก็ยังคง run แผน BITCOIN อยู่นะครับ ก็จะเป็นแผนในฝั่งของ DCA Future เพื่อนๆสามารถใช้บอท DCA Future ได้นะ ก็จะเหมาะสำหรับการที่ราคาจะ rebound เพื่อที่จะไปทิศทางนั้นๆต่อนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ ก็จะอยู่ในฝั่งของเนี่ยครับ DCA Future เขาจะมีโซนให้เรากดเทรดเนาะ ใครที่อยากวางแผนเทรดบอทกับผมไปแบบฟรีๆนะครับที่ OKX เท่านั้น คนที่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมครับเพื่อนๆเข้า Discord วางแผนการเทรดกับผมได้ฟรีตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆทำให้ครบเงื่อนไขทุกๆข้อเนาะอย่าลืมฝากเงินแล้วก็เทรดด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถมาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord เนาะก็จะมีห้องแจ้ง UID นะครับและผมก็จะเป็นการให้ยศเพื่อนๆไปเนาะโอเคทีนี้แผนของผมเองเนี่ยผมอาจจะรอโฟกัสในการที่ Bitcoin อาจจะลงมาได้อีกนิดหน่อยนะครับหรือรอสัญญาณในการกลับตัวใน time frame เล็กๆผมก็จะค่อยโฟกัสฝั่งขา long ขึ้นไปเพื่อมองเป็นการ rebound นะครับก็จะเป็นกรณีในการลงมา rebound เพื่อที่จะยังลงต่อได้อยู่นะครับเนื่องจากเราปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเราอยู่ต่ำกว่าในฝั่งของ supply zone ที่สำคัญจากการที่ราคา Bitcoin มีการเด้งร่วงลงมานะครับหรือถ้าหากราคา Bitcoin ได้มีการปรับตัวขึ้นไปเนาะก็คือเด้งขึ้นมาแล้ว rebound ขึ้นไปผมอาจจะไปโฟกัสฝั่งขาลงณช่วงนั้นๆแทนครับก็คือเป็นการเทรดขาลงแล้วก็ TP โซนด้านล่างแทนครับเพื่อนๆและแผนการเทรดของผมเนาะจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่วันละ10 บาทหรือเดือนละ300 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆข้อมูลผมจะอัปเดตในชุมชนแล้วก็จะเป็นใน Discord เนาะเพื่อนๆสามารถให้กำลังใจผมได้นะครับก็กดสมัครโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นชำระผ่าน Shopee Pay นะครับเพื่อนๆเรามาดูทิศทางของ Bitcoin นะครับจุดที่มีนัยสำคัญหรือจุดที่ควรจะเทรดนะครับที่มันคุ้มๆเสี่ยงหน่อยก็จะอยู่โซนราคาราวๆประมาณ 28,000 ซึ่งก็ตรงกับ trend line แนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่าเราปิดต่ำกว่าช่วงแนวรับสำคัญสีแดงมาแล้วเนาะก็โซนนั้นเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 28,000 กว่าๆหรือใกล้เคียงกับฟิโบนัชชีที่ 0.5 ที่ผมได้บอกไปนะครับประมาณ 28,300 ตรงกับเส้น MA 100 พร้อมทั้งโซนรับถัดไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 27,000 กว่าๆอยู่ราวๆฟิโบนัชชีที่ 0.618 หรือเส้น EMA 200 นั่นเองนะครับก็มองเส้น 2 เส้นนี้เป็นจุดแนวรับสำคัญของเราแล้วกันนะครับหลังจากนี้เนาะมองเป็นการนับ wave นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นการลง1 2 3 4 5นะครับก็ลงมาราวๆประมาณ 28,600 28,300 อะไรก็ว่ากันไปนะครับรวมถึงโซนฟิโบถัดไปที่ 61.8% อยู่ที่ประมาณ 27,000 นะครับก็จริงๆแล้วอาจจะไม่ควรหลุดโซนนี้แล้วแหละและก็ในฝั่งของแนวรับสำคัญจาก trend line แนวโน้มที่เราเบรกออกมาเนี่ยนะครับโซน support เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 26,000 โดยประมาณครับส่วนในภาพระยะสั้นนะครับอันนี้ก็แอบจะมองเป็นการตัวเพื่อที่จะ rebound ขึ้นไปต่อได้นะเพื่อไปล้างสภาพคล่องด้านบนนั่นเองครับใกล้เคียงกับเส้น EMA ใน time frame 1 ชั่วโมงด้วยอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆก็ลองวางแผนรับมือให้ดีๆเนาะเป็นการ cut loss ที่ปลายไส้เทียนก็ได้นะครับกรณีใครที่อยากจะสวนเทรนนะมันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจกับเพื่อนๆทุกคนเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ